เจนว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเก็บโจชัวคิมมิชไว้ ถ้าโจชัวคิมมิชเป็นฟรีเอเย่นต์จริง ตัวของแม็กซ์เอลเบิร์ตก็ยอมรับว่าโอกาสสูงที่เขาจะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ด้วยค่าจ้างที่สูงด้วย คือแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ย ก็จะมีอัตราการจ่ายค่าจ้าง ให้กับโจชัวคิมมิชเหมือนกัน สโมสรไหนเหมาะสำหรับโจชัวคิมมิชในวันนี้ ในสื่อต่างประเทศนะครับก็เขียนไว้ว่า สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสโมสรที่ต้องการคิมมิชถ้าต้องเซ็นสัญญาแบบฟรีๆแต่มันจะขัดกับนโยบายลิเวอร์พูลตรงที่ว่าการเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่จะอายุ 30 ปีเนี่ย ลิเวอร์พูลจะทำเต็มที่เนี่ยไม่เกินปีเดียว นั่นคือนโยบายของลิเวอร์พูล แต่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโจชัวคิมมิชเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แมนยูด้วย ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องไปทำ